ครับ เขาบอกสิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรักเดี๋ยวสิบสี่พฤษภาเราขอให้เป็นวันแห่งแลนด์สไลด์นะครับเสียงปรบมือนะครับสสวันครับ ใช่ครับ ปรบมือดังๆครับ
พี่น้องที่เคารพครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตกราบเรียนท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิม อยู่บำรุง ขุนศึกของชาวฝั่งธนบุรี ผมวัน อยู่บำรุง ว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตเลือกตั้งที่ ยี่สิบแปด พี่น้องฟังผมดีๆนะครับ เขตเลือกตั้งที่ ยี่สิบแปด เขาแบ่งเขตใหม่ เขตเลือกตั้งที่ ยี่สิบแปด ประกอบไปด้วย แขวงหนองแขม แขวงบางบอนเหนือ แขวงคลองบางพลาน และแขวงบางขุนเทียนใครอยู่แขวงหนองแขมยกมือครับ ขอบคุณครับใครอยู่แขวงบางบอนเหนือยกมือครับ ครับใครอยู่คลองบางพลานยกมือครับ โอ้โหใครอยู่แขวงบางขุนเทียนโอ้โหปรบมือเลยนะครับพี่น้องครับ ต่อไปนี่ก็จะเป็นสสแขวงกันแล้ว แต่ทีนี้ทั้งนั้นก็หัวใจ อยู่เพื่อไทยผมวันอยู่บำรุงอยู่ตรงนี้อยู่พรรคเพื่อไทยไม่ไปไหนแล้วครับพี่น้องครับพี่น้องครับขออนุญาตอารามบทเล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในอดีตผมเนี่ยลงสสเนี่ย ครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พลาดหลัง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ลงสมัครเลือกตั้ง แพ้ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย คะแนน ตั้งแต่วันนั้นที่แพ้ปีห้าสี่จนถึงวันนี้ผมทำงานดูแลรับใช้พี่น้องประชาชนพร้อมกับ ครอบครัวอยู่บำรุงและทีมงานสกนวรัตน์ไม่เคยขาดตกบกพร่อง เวลาชาวบ้านเดือดร้อนผมไม่เคยหนีหายไปไหน เพราะคุณพ่อคุณแม่ผมสอนมาดีคุณพ่อผมร้อยเอกเฉลิมบอกตลอดครับว่าการเมืองไม่ใช่มรดก ยกให้กันไม่ได้ อยากได้ต้องทำเอาเอง ผมก็ทำจนพี่น้อง ให้ความรักความเมตตาผมเอาชนะใจท่านได้เลือกตั้งปีห้าเจ็ดเลือกตั้งอีกรอบนึงนะ วันนั้นก็ชนะ แต่เป็นโมฆะเพราะไอ้พวกเป่านกหวีด อ่ะเป่าไปปรบมือให้นกหวีดนะให้มันติดคอตายเลย ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองลงสมัครรับเลือกตั้ง ชนะเลือกตั้งวันนี้เป็นวันดีฮะ ยี่สิบสี่มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะ เป็นวันเลือกตั้งลงคะแนน วันนี้ก็ยี่สิบสี่มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีหกสองเนี่ยผมนับคะแนนกันตรงนี้ฉลองกันตรงนี้ มีน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจวันนี้วันนี้จึงทำบุญเปิดศูนย์อำนวยการเลือกตั้งปรบมือให้พวกเราทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ ถ้าพี่น้องประชาชนคนฝั่งธนจะจำได้ดีนะช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผมเพิ่งสอบตกนะ แต่มันเกิดน้ำท่วมใหญ่ ผมเนี่ยแล้วก็ทีมงานสกนวรัตน์แล้วก็ครอบครัวอยู่บำรุง ลงดูแลพี่น้องประชาชนบ้านใครได้รับผลกระทบน้ำท่วมมั่งตอนนั้น ใครมั่งยกมือตอนนั้นใครเห็นทีมงานวันอยู่บำรุงใจถึงได้ลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมมั่งปรบมือให้ผมหน่อยดิ อ่ะพี่น้องพอผมเป็นสส ขออนุญาตพูดนิดนึงว่าตอนผมเป็นสสครั้งแรกที่ผมได้คิวพูดในสภา ผมนำปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องการจราจรติดขัด ผมพูดวันแรกที่ผมครั้งแรกที่ผมได้พูดผมพูดเรื่องนี้เรื่องนี้ครับพี่น้องว่า อยากให้ทางราชการเนี่ย มาขยาย ผิวจราจรขยายถนนและขยายสะพานข้ามคลองภาษีเจริญทั้งแปดสิบเอ็ดและหกสิบเก้า ก็ที่ผ่านมาเป็นฝ่ายค้าน ว่าเขาจะอนุมัติเนี่ยนี่อนุมัติสี่ปีเพิ่งอนุมัติปีนี้ก็ปีหกหก ปลายปีเขาก่อสร้างถนนและสะพานข้ามคลองภาษีเจริญแปดสิบเอ็ดครับพี่น้องครับ ปีหกเจ็ด จะทำการก่อสร้าง สะพานและถนนข้ามคลองภาษีเจริญหกสิบเก้าตรงคลองหวานครับพี่น้องครับ อ้าวพี่น้องผมเนี่ยพูดในสภา เอกชัยซอยหนึ่งร้อย ถนนมันคับแคบแต่ว่ามันสามารถไปทะลุ ผมพูดในสภาจนเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนามีมติครม.ออกมาแล้วว่าจะขยายถนนเอกชัยร้อยหนึ่ง แล้วจะทำสะพานข้ามคลองบางบอนข้ามไปสวนสาธารณะแปดสิบสี่พรรษามุ่งหน้าออกสถานีรถไฟรางโพออกเอ่อพระรามสองซอยแปดสิบสอง เพราะผมผลักดันไม่ผมให้วันนึง อ้าวพี่น้องชาว คลองบางคลานฝั่งบางบอนฝั่งถนน ตั้งแต่วัดสิงห์มาจนถึงถนนกาญจนาโรงพยาบาลบางประกอบแปด ไฟกลางถนนติดติดดับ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 ติดติดเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเป็นระยะเวลาสิบปีผมพูดไปสามรอบตอนนี้ซ่อมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ผมเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะวันนั้นท่านชัชชาติผู้ว่ามาตรวจพื้นที่เขตบางบอน ลงไปที่เขตบางบอนผมพามาดูปัญหาการจราจรติดขัดตรงสี่แยกบางบอนห้า ท่านรับปากนะครับว่าจะหาทางแก้ไขมีโอกาสจะสร้างสะพานข้ามแยกสี่แยกบางบอนห้าครับ อีกเรื่องหนึ่งก็ พี่น้องประชาชนถ้าท่านเราอยู่เอกชัยตรงเนี้ยจะมุ่งหน้าไปถนนกาญจนา หรือจากเอกชัยฝั่งนู้นจะมุ่งหน้าถนนกาญจนาเพื่อไปออกพระรามสองเนี่ย ตอนชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยการจราจรติดขัดท่านชัชชาติก็บอกว่าอาจจะสร้างสะพานเชื่อมสะพานข้างบนเข้าถนนกาญจนาแก้ปัญหาให้ชาวบางบอนชาวฝั่งธนด้วยพี่น้องครับ มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้สำคัญผมไปพูดในสภาสองรอบผมไม่ทราบมาว่าเขาจะมีโครงการทำถนนกัลปพฤกษ์พุทธสาครที่ถนนกัลปพฤกษ์พุทธสาครนี่หมายถึงว่าที่คุณวิ่งมาจากสาครเนี่ยวิ่งกัลปพฤกษ์ยาวมาจากเนี้ยมันจะมาบรรจบกับถนนกาญจนาถูกไหมฮะกัลปพฤกษ์จะจบตรงนั้นผมได้ข่าวมาเขาทำการสำรวจอะไรเรียบร้อยแล้วตั้งงบประมาณแล้วเขาจะทำสะพานข้ามกาญจนามาแล้วทำถนนตัดบางบอนสามบางบอนสี่บางบอนห้าไปออกพุทธสาคร ของกระทรวงคมนาคมงบประมาณตั้งไว้แล้วโดนตัดไปรอบนี้ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลผมจะผลักดันให้สำเร็จโดยเร็วครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ตอนโควิดเนี่ยโอ้โหทีมงานใจถึงพึ่งได้พรรคเพื่อไทย โดยสสวันอยู่บำรุงสกนวรัตน์อยู่บำรุง ลงพื้นที่แจกเจลแอลกอฮอล์ แจกหน้ากากอนามัย ฉีดพ่นฆ่าเชื้อโควิดเอาในเนี้ยบ้านใครเคยได้รับบริการจากทีมงานผมบ้างยกมือหน่อย เนี่ยเปลี่ยนจากยกมือเป็นปรบมือหน่อยได้ไหมผมไม่บ้ายอนะ ผมไม่บ้ายอ หลายคนบอกเอ้ยมึงมาพูดยังไม่ถึงพูดถึงนโยบายเลยมึงมาทวงบุญคุณผมไม่ได้ทวงบุญคุณ ผมทำความดีผมทำบุญผมก็อยากได้บุญ ผมทำความดีกับพี่น้องประชาชนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยามเดือดร้อนผมก็อยากได้รับความรัก ความเมตตาเลือกผมเป็นสสเป็นตัวแทนของท่านครั้งต่อไปครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ เวลาผมโพสต์เฟซบุ๊กเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเนี่ยพี่น้อง มันจะมีพวกรักฝ่ายประชาธิปไตยผมชื่นชมนะ เขามักจะพูดว่า บ้านฉันห้าเสียง ให้เพื่อไทยสามเสียง ให้พรรคกอไก่หนึ่งเสียง ให้พรรคสอเสือหนึ่งเสียง ไอ้บ้านข้างๆมันมีสี่คนมันให้พรรคลุงสี่เสียงบ้านพรรคลุงชนะนี่อย่างนี้ เอาถูกไหมพี่น้องพี่น้องนึกภาพตาม ท่านรักประชาธิปไตยผมเห็นดีเห็นงามด้วยแต่ท่าน น่าจะรู้เหมือนที่ผมรู้ว่าณเวลานี้วันนี้เนี่ย พรรคที่มีโอกาสจะชนะการเลือกตั้งมากที่สุดเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล คือพรรคเพื่อไทย ฉะนั้นท่านอย่าแบ่งใจครับ อย่าปันใจไปให้ชายอื่นหญิงอื่นเพื่อไทยยกบ้านได้ไหมพี่น้อง ได้ไหมครับ ปรบมือเร็วๆ ฝากถึงพี่น้องอีกสักนิดนึงครับว่า ช่วงเวลาใกล้เลือกตั้งเนี่ย มันจะมีพวก แต่งตัวสวยๆทาปากแดงแป๊ดเดินเช็คกระเด้เช็คกระเด้เช็คกระเด้ มาแบมือขอคะแนนท่าน เป็นสิทธินะทุกคนทุกพรรคมีสิทธิ์จะลงเลือกตั้ง แต่ถามว่าตอนท่านเดือดร้อนพวกเขาเหล่านั้นอยู่ไหน แต่วันอยู่บำรุงอยู่ตรงนี้ครับอยู่กับพี่น้องตลอดไป นี่อีกแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บัตรเลือกตั้งสองใบพี่น้อง มีพรรคการเมืองบางพรรคบางคน มันไม่หาเสียงนะ มันบอกว่าสสเขตอะ เลือกมัน แต่ถ้ารักเฉลิมเลือกปาร์ตี้ลิสต์เพื่อไทย ขอประทานโทษพูดพูดแบบภาษาที่ว่าผมชิบหายเลยพี่น้องคราวที่แล้วผมเลยแพ้เข้าไปพันหนึ่งร้อยสสเขตมันหลอกว่าไปลงให้มันแต่ถ้ารักเฉลิมลงปาร์ตี้ลิสต์ ไอ้วันลงเขตก็ไม่ได้ เลยแพ้ไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยรอบที่ผ่านมาเป็นบัตรใบเดียว ผมเลยนึกปีห้าสี่คุณพ่อเข้าสภาไปรองนายกผมสอบตกคุณพ่อว่าดีใจไม่สุด ปีหกสองถึงจะเป็นฝ่ายค้านผมเลือกตั้งชนะ แต่ระบบจัดสรรปันส่วนคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เพื่อไทยไม่ได้สักคนคุณพ่อก็สอบตก ไม่ได้เข้าสภาพร้อมกันพ่อลูกสติ ทั้งๆที่ผมติดตามคุณพ่อไปสภาตั้งแต่เล็กแต่น้อย รอบนี้แหละครับ คุณพ่อเนี่ยว่าอาจจะเล่นการเมืองเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ถ้าแข็งแรงก็เล่นต่อไปอีกเรื่อยๆปรบมือให้คุณพ่อหน่อยคุณพ่อยังฟิตอยู่นะ พี่น้องครับรอบนี้มันจะเป็นบัตรเลือกตั้งสองใบ เลือกคนที่ท่านรัก เลือกพรรคที่ท่านชอบจะให้รอบคอบเลือกพรรคเพื่อไทยและวันบำรุงครับพี่น้องครับ พี่น้องไม่อยากเห็นเหรอ มีเฉลิมอยู่บำรุงกับวันอยู่บำรุงนั่งคู่กันในสภา อยากเห็นก็ปรบมือดังๆแล้วไปลงคะแนนบัตรสองใบพรรคเพื่อไทย ท่านอยู่เขตอื่นๆตามต่างจังหวัดหรือเขตไหนในกทมไม่ต้องลังเลอะไรเลยเข้าคูหา เขาก็จะไปเช็คตรวจบัตรคะแนนว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่มันก็จะมีบอร์ดว่าพรรคเพื่อไทยเขตเบอร์อะไรพรรคเพื่อไทยปาร์ตี้เบอร์อะไรเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งสองใบยากไหมพี่น้องไม่ยากแบ่งเขตอาจจะงงๆหน่อยเห็นเพื่อไทยลงทั้งพรรคทั้งคนโอเคไหมครับ พี่น้องครับหลายคนนะครับชอบมาคาดหวังก็เข้าใจแค่ว่ารักคุณพ่อ บอกว่าให้ผมเนี่ยต้องพูดในสภาให้เก่งเหมือนคุณพ่อพี่น้อง คุณพ่อไม่ใช่ความผิดผมนะเป็นความผิดคุณพ่อผม คุณพ่อผมก็เก่งเกิน เราสร้างมาตรฐานให้สูงปรี๊ด ต่อให้ผมพูดเก่งในสภายังไงคนก็ต้องเปรียบเทียบให้ผมตายแล้วเกิดใหม่สิบชาติก็สู้คุณพ่อเฉลิมไม่ได้ งานในสภาผมอาจจะสู้คุณพ่อไม่ได้ แต่งานดูแลพี่น้องประชาชนผมไม่เป็นสองรองใครครับ ขอให้ผมไปเล่นการเมืองเป็นแนวทางของผมเองผมมั่นใจว่าที่ผ่านมาผม ทุ่มเทแรงกายแรงใจมาโดยตลอดนะครับพี่น้องเลยให้ความรัก ความเมตตาก็หวังใจว่า สิบสี่พฤษภาเนี่ยครับ เลือกตั้ง ผมหวังใจว่าจะได้รับความรักความเมตตาจากพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ พี่น้องอย่าไปตกใจนะครับตอนนี้ทำไมไม่เห็นป้ายผม รอวันที่สามเมษาสมัครได้เบอร์ปุ๊บรูปหล่อๆเบอร์สวยๆเบอร์ชนะติดเต็มถนนแน่นอนครับพี่น้องครับ ผมฝากตัวเองด้วยครับ ฝากผู้สมัครพรรคเพื่อไทย ทั้งกรุงเทพและทั่วประเทศด้วย วันนี้ก็มีเพื่อนรักผมเป็นรุ่นพี่ มาให้กำลังใจ นนทบุรีเขตแปดสสพลนาศรีสุข ผมฝากดรตั้นเลยครับ หนองแขมแบ่งครึ่งกันครึ่งหนึ่งไปอยู่กับเขากับบางแคดรตั้นอินทนนท์ ผมฝากกมลพัฒน์กรุงบางกะดีนะครับบางบอนครึ่งหนึ่งไปอยู่รวมกับแขวงแสมดำคนนี้มาช่วยดูแล พี่น้องเลือกผมเป็นสส ท่านเฉลิมเป็นสส พวกผมเนี่ยสสเขตก็จะเป็นเสียงหนึ่ง หลายๆเสียงรวมกัน ทำให้เพื่อไทยแลนด์สไลด์ แล้วผมพวกผมที่จะเป็นสสเนี่ย ก็จะเป็นอีกหนึ่งเสียงที่เลือกคนของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีครับ เศรษฐกิจแย่คนแก้ต้องพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะพี่น้องผมพูดอีกนิดเดียว นโยบายมีเยอะแยะผมจะพูดสำคัญสำคัญสองเรื่อง ค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทเอาไหม เอาผมมือไปหน่อย เงินเดือนเริ่มต้นเนี่ย ปริญญาตรีเนี่ยสองหมื่นห้าโอเคป่ะ โอ้โหอันนี้คุณผู้หญิงชอบแน่ผมไปเช็คมาแล้วเขาบอกว่าไอ้ฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกอะราคาเป็นหมื่นหรอ ถ้าเพื่อไทยรัฐบาลมีนโยบายฉีดมะเร็งปากมดลูกให้ผู้หญิงฟรี ห้าสิบเขตห้าสิบโรงพยาบาลจะเอาไหมพี่น้อง ยกระดับบัตรสามสิบบาทบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทั่วไทยจองคิวได้รวดเร็ว นี่ที่เด็ดเลยหลายคนมีลูกชาย ลูกชายเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงทำงานในบ้าน ถึงเวลาเกณฑ์ทหาร ต้องไปติดทหารมันโดนใบแดงไปเป็นทหาร พรรคเพื่อไทยมีแนวนโยบายครับ มันหลายบ้านลูกชายต้องไปเป็นทหารเกณฑ์ไม่มีใครมาทำงานดูแลครอบครัวพรรคเพื่อไทยมีนโยบายนะครับจะปฏิรูปกองทัพนะครับโดยเฉพาะจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารให้เป็นทหารสมัครใจครับพี่น้องครับ ยังมีนโยบายหลายอย่างเดี๋ยวผมเก็บไว้พูดคราวหน้าแต่เรื่องนี้สำคัญที่สุดพี่น้องเห็นไหมทุกวันนี้มันไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ไอ้ข้ามกราดยิงแทบไม่เว้นแต่ละวัน ปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติด ตั้งแต่ผมจำความได้นะปีนี้ผมอายุแหมไม่อยากบอกเลย เดี๋ยวรู้ว่าแก่แต่ยังไงก็ดูไม่แก่ครับผมชื่อหนุ่มหนุ่มวันยังค่ำ พี่น้องครับ ผมเห็นการปราบปรามอาชญากรรมและยาเสพติดเนี่ย อันดับหนึ่งตลอดมาในสมัยท่านทักษิณนะ ปีสี่สี่ ผมมีท่านทักษิณนะครับไทยรักไทย แล้วเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยผมเห็นการปราบปรามปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติดเนี่ย แม่ตอนนั้นท่านยิ่งลักษณ์เป็นนายกรองนายกที่กำกับการดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติปราบอาชญากรรมและยาเสพติดเป็นผลงานเป็นเบอร์ต้นๆอันดับที่สองรองจากท่านทักษิณเขาคนนั้นชื่อร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะ ถ้าเป็นไปได้นะพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะแล้วพรรคเพื่อไทยก็ใช้งานท่านเฉลิมปราบยาเสพติดปราบอาชญากรรมพี่น้องมันระเบิดเถิดเทิงครับพี่น้องครับ